วิทยุ มอ.หาดใหญ่ ชวนฟังสังคมแห่งศาสตร์ ร่วมวาดโลกทัศน์ใหม่ไปกับ ชุมชนวิชาการ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านเข้าสู่รายการ Sci Park Direct ตรงชัด ครบทุกประเด็นเกี่ยวกับอุทยานวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ พบกับเราทุกวันจันทร์ที่สองและสี่ของทุกเดือน เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบสองนาฬิกา ทางสถานีวิทยุ มอ.หาดใหญ่ FM แปดสิบแปดจุดศูนย์ เมกะเฮิรตซ์ ดำเนินรายการโดยกระผมณชวินแก้วศรีวงศกร เจ้าหน้าที่ประชาสัมพันธ์ อุทยานวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ครับ สำหรับวันนี้ครับเรามีสาระดีๆเกี่ยวกับเครือข่ายพันธมิตรหลักครับที่จะคอยอำนวยความสะดวกให้กับผู้ประกอบการ ซึ่งในวันนี้ครับได้รับเกียรติจากผู้ช่วยศาสตราจารย์คำรณพิทักษ์รักษาการผู้อำนวยการอุทยานวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ให้ความรู้กับเราครับ
จริงๆในช่วง สองสามวันเนี่ยก็ที่อุทยานวิทยาศาสตร์เองก็มีกิจกรรม หลายอย่างเกิดขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่ว่าช่วงนี้เราก็จะทำ ทำแผนยุทธศาสตร์กัน แล้วยุทธศาสตร์ที่ว่านี้ก็เป็นยุทธศาสตร์ที่เพื่อต้องการที่จะพัฒนาภาคใต้นะครับเราเราจะทำแผนยุทธศาสตร์ตอนนี้จะทำควบคู่กันไปนะครับส่วนหนึ่งจะเป็นแผนยุทธศาสตร์ภาคเอกชนซึ่งเราได้รับมอบหมายจากกระทรวงซึ่งมีความร่วมมือกับกกรนะครับซึ่งผมเคยพูดให้ฟังแล้วนะครับกกรก็คือองค์กรความร่วมมือ สามภาคส่วนนะครับสภาอุตสาหกรรมหอการค้าแล้วก็สมาคมธนาคารไทยนะครับก็ก็ร่วมมือกับมีมี เอ็ม โอ ยู ร่วมกันกับกระทรวงอวนะครับแล้วเราก็ในปีนี้เราก็จะนำร่องความร่วมมือด้วยการพัฒนาแผน แผน ภาคแผนพัฒนาภาคนะครับที่เป็นความต้องการของภาคเอกชนซึ่งตอนนี้ในช่วงนี้ก็กำลังทำทำกันอย่างรีบเร่งนะครับเรากำลังจะทำโฟกัสกรุ๊ป ในในในเร็วๆนี้นะครับก็ก็เข้าใจว่าของมอวันที่ยี่สิบเจ็ดเราเราทำกันทั่วประเทศนะครับ มีมขเป็นหน่วยบริหารหลักนะครับเมื่อวันที่สิบเจ็ดที่ผ่านมาเราก็ทำโฟกัสกรุ๊ปไปไปแล้วที่มขนะครับส่วนของมอเนี่ยเราจะทำกันในในวันที่ยี่สิบเจ็ดนะครับอย่างไรก็ตามในที่เจ็ดพฤษภาคมนี้ก็ตามใน ในในส่วนของวิทยาศาสตร์เองเราเราเราก็ต้องทำแผนยุทธศาสตร์ของวิทยาศาสตร์มอด้วย นะครับทีนี้การพัฒนาวิทยาศาสตร์มอปัจจุบันเนี่ยสิ่งหนึ่งที่จะมีต้องมีการทบทวนและพูดคุยคือว่า อุทยานวิทยาศาสตร์จะมีส่วนในการที่จะช่วยพัฒนาภาคใต้ด้วยเทคโนโลยีนวัตกรรมอย่างไรถึงแม้ว่าเราเนี่ยพูดมาตลอดเราก็ตั้งเป้าตลอดว่าเมื่อมีวิทยาศาสตร์แล้วเนี่ยมันต้องช่วยพัฒนาภาคใต้แต่ว่าถ้าพูดตรงๆเลยนะครับในฐานะผมเป็นผู้บริหารเองผมคิดว่าเราก็ยังทำได้ไม่ชัด เรายังทำได้ไม่ดีเรายังทำได้ไม่ตรงเป้านี่พูดตรงๆเพราะฉะนั้นอันเนี้ยก็ที่ผ่านมาเราก็ต้องฟังหลายเรื่องจากภาคเอกชนฟังหลายเรื่องจากภายนอกฟังหลายเรื่องจากพี่ๆน้องๆของจังหวัดต่างๆเพราะไม่งั้นเราก็ยังกระจุกตัวอยู่ที่จังหวัดสงขลานะครับผมก็ต้องขอบคุณจึงต้องขอบคุณนะครับที่ ที่วันก่อนเมื่อวันที่สิบเจ็ดเหมือนกันนะสิบเจ็ดเรางานชุกมากเลยนะครับผมไปปัตตานีกลับมาก็ต้องโฟกัสกลุ่มก็หลายท่านมาให้ความเห็นที่ดีมากเลยนะครับหลายๆเรื่องเป็นประเด็นท้าทายผมจะเอาความเห็นของทุกท่านนะครับ ของทุกท่านเลยไม่ว่าจะเป็นในส่วนของผู้ใหญ่ของส่วนของจังหวัดท่านอุตสาหกรรมจังหวัดท่านพาณิชย์จังหวัดท่านต่างๆรวมทั้งในส่วนของภาคเอกชนนักวิจัยที่มาร่วมให้ความคิดเห็นนะครับหลายเรื่องเหล่านี้ผมก็จะนำมาสู่การปรับให้เป็นแผนยุทธศาสตร์ของอุทยานวิทยาศาสตร์ส่วนหนึ่งด้วยอันนี้เป็นเป็นเรื่องที่จำเป็นต้องทำนะครับเราก็คงจะได้ มีโอกาสร่วมมือกันในเร็วๆนี้นะครับอันนี้ก็เลยเป็นเหตุผลหนึ่งที่วันนี้ผมเลยอยากจะคุยเรื่องอุทยานวิทยาศาสตร์กับเครือข่ายพันธมิตรหลักนะครับก็เลยเป็นประมาณนี้จริงๆก็ไม่ได้มีไม่ได้มีประเด็นอะไรมากมายหรอกแค่เพียงว่าวันนี้ผมก็มาทำงานเครือข่ายที่ต่างจังหวัดที่จังหวัดขอนแก่นเมื่อวันก่อนก็ทำ focus group ทั้งในส่วนของแผนยุทธศาสตร์ของวิทยาลัยสงขลานครินทร์แล้วก็ focus group ทั้งในส่วนของของพัฒนาภาคที่ทำร่วมกันพัฒนาภาคพัฒนากลุ่มจังหวัดและพัฒนาจังหวัดก็เลยคิดว่าวันนี้ก็อาจจะมาคุยกันหน่อยแล้วกันว่าความเป็นเครือข่ายมันสำคัญขนาดไหนอย่างไรนะครับเมื่อเช้าผมก็เน้นย้ำกับ พี่ๆที่เข้าร่วมกิจกรรมซีซิมนะครับว่าจริงๆเนี่ยสิ่งที่เราพยายามพัฒนาตลอดก็คือเครือข่ายความร่วมมือ เจตนารมณ์ของซิมก็ต้องการให้เกิดเครือข่ายความร่วมมือของสามภาคส่วนสี่ภาคส่วนที่เราเรียกว่า Triple Helix ไม่ว่าจะเป็นภาครัฐเอกชนหรือมหาวิทยาลัยเพราะฉะนั้นการที่เราเชิญผู้บริหารทั้งสามภาคส่วนมาร่วมกันอยู่ในในโครงการซิมก็เป็นเจตนารมณ์ที่ต้องการจะสร้างเครือข่ายเพราะว่าเราก็ยอมรับเลยว่าถ้าเครือข่ายไม่เข้มแข็งนะเราจะไปยากประเทศจะไปยาก มันก็เหมือนกับที่เราเคยเห็นมาตลอดแหละครับเราเวลาทำมาเป็นทีมเราแพ้เขาแต่ถ้าเราไป ไปเล่นคนเดียวไปแข่งคนเดียวเราได้รางวัลมาเพียบเลย แต่พอร่วมมือกันเมื่อไหร่เราตกมาตายอันนี้ก็เป็นมันอาจจะเป็นอาจจะเป็นเขาเรียกว่าอะไรอะเป็นลักษณะแบบหนึ่งของพวกของของของพวกเราอะนะของคนไทยด้วยผมก็ไม่แน่ใจก็ไม่จะก้าวล่วงใครนะครับแต่ก็จะบอกว่าก็ยังเป็นประเด็นที่อยู่ผมนึกว่าวันนี้เครือข่ายใหญ่ก็สำคัญและผมเองผมคิดว่าที่ผ่านมาผมก็บอกตรงว่าเรายังต้องทำอะไรอีกเยอะนะครับประมาณเนี้ย แน่นอนเครือข่ายมันก็มีหลายระดับมีหลายแบบนะครับเราจะมองในมุมมองของเครือข่ายที่เป็นเครือข่ายความร่วมมือที่เป็นเขาเรียกว่าเหมือนกับพันธมิตรนะนะพันธมิตรที่เป็นในส่วนของผู้ให้บริการก็ได้ครับอย่างผมเนี่ยผมก็มีเครือข่ายพันธมิตรหลักๆของเราไม่ว่าจะเป็นอุทยานเครือข่ายอุทยานวิทยาศาสตร์ภูมิภาค นะครับก็เรามีทั่วประเทศเรามีสี่เครือข่าย สี่สิบสี่ มหาวิทยาลัยเหลือเฟือนะครับเราก็จะมีเครือข่ายเพราะเครือข่ายในส่วนของ supply ที่เป็นสถาบันศึกษาเนี่ยผมคิดว่าค่อนข้างจะเข้มแข็ง ค่อนข้างจะมากนะครับค่อนข้างจะมากทีเดียว ไม่ว่าทั้งในส่วนของเครือข่ายที่เราทำมันเป็นประจำที่ที่ต่อเนื่องกันมาก็คือเครือข่าย อาร์ เอส พี เครือข่ายวิทยาวิทยาศาสตร์ภูมิภาคนะครับ เครือข่าย ศูนย์บ่มเพาะอันนี้ก็มีนะเราศูนย์บ่มเพาะนี่เท่ากับว่าแปดสิบสามมหาวิทยาลัย เราก็ทำกันอย่างต่อเนื่องก็แนบแน่นเราก็ยังมีเครือข่าย เค แอล โอ อันนี้ก็แนบแน่นเหมือนกันนะครับอาจจะมีซ้ำกันบ้างไม่เป็นไรแล้วเราก็ยังมีเครือข่ายวิจัยในพื้นที่อีกนะครับนี่พูดถึงโดยรวมๆแต่ว่าผมจะจะพูดเฉพาะที่เกี่ยวข้องกับอุทยานวิทยาศาสตร์นะครับเพราะฉะนั้นจริงๆความเป็นเครือข่ายใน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 ส่วนที่เกี่ยวข้องกับการที่ให้บริการผมเชื่อว่าเรามีเยอะแต่มันอาจจะแน่นไม่แน่นเดี๋ยวเดี๋ยวมาว่ากันนะครับนี่ยังไม่พูดถึงเราเป็นเครือข่ายภายในพื้นที่ของเราอีกนะครับเพราะความเป็นเครือข่ายในส่วนของ supply เนี่ยผมคิดว่าค่อนข้างที่จะเห็นภาพชัดเจนแต่เครือข่ายในเชิงของการเชื่อมต่อไปให้บริการเนี่ยผมก็จะว่าตรงนี้เรายังยังไม่ค่อยจะยังไม่ค่อยแนบแน่นมากที่เราทำกันก็จะเป็นเครือข่ายกับหน่วยงานต่างๆซึ่งอาจจะเป็นเครือข่ายจากจากเขาเรียกว่าจากหน่วยงานสนับสนุนจากจากส่วนกลาง ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของสวทช ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของสสว ในส่วนเพชรเอนะครับเราเราเราก็มีความร่วมมือ ในหลายๆเรื่องที่ต่อเนื่องกันมาอยู่นะครับในทุกบริบทอยู่นะครับ อาจจะมีบางส่วนที่อาจจะต้องเพิ่มเติมก็อาจจะเป็นเรื่องของพวกกองทุนต่างๆให้มากขึ้นถ้าถามผมนะถ้าถ้ามองแบบนั้นอันนี้คือส่วนที่เป็นส่วน ให้บริการนะครับ อันหนึ่งที่เป็นจุดอ่อนที่ผมก็เห็นมาตลอดคือจุดอ่อนในความร่วมมือในเครือข่ายในพื้นที่นะครับผมผมคิดว่าตรงนี้สำคัญเราเราก็มีโครงการเยอะแยะแต่แล้วก็หน้าที่เราคือดูแลดูแลชุมชนดูแลพวกการดูแลเศรษฐกิจในพื้นที่ภาคใต้นะครับแต่ว่าอันหนึ่งที่ผมคิดว่ามันอาจจะมองไม่ค่อยเห็นภาพก็คือการพัฒนาความร่วมมือในเครือข่ายภูมิภาคที่ช่วยขับเคลื่อน ภูมิภาคให้มีความเข้มแข็งหรือเจริญเติบโตเนี่ยอันนี้ผมคิดว่าเป็นเรื่องใหญ่ที่เราคิดว่าจะต้องยกมาเป็นประเด็นยุทธศาสตร์ว่าทำอย่างไร เราจึงจะสร้างเครือข่ายที่เข้มแข็งในความร่วมมือทั้งในส่วนของระดับจังหวัดนะครับ ระดับจังหวัดซึ่งจริงเราก็เราก็มีโครงการนะครับเราก็มีความร่วมมือแต่ว่าส่วนใหญ่มันยังไม่ออกมาให้เป็นการบรรลุผล ยังมีบางส่วนก็อาจจะทำไม่ค่อยต่อเนื่องหรือบางทีก็อาจจะทำแยกส่วนกันอยู่ซึ่งอันนี้ผมก็คิดว่าเดี๋ยวยังไงก็ตามผมก็ยอมรับตรงนี้ก็คิดว่าจะเป็นส่วนหนึ่งที่จะเอาไปพัฒนาในส่วนนี้ด้วยนะครับไม่ว่าไม่ว่าจะเป็นระดับจังหวัดซึ่งมันก็ยังกระจุกตัวจริงๆมันจะต้องครอบคลุมไปยังทุกจังหวัดที่อยู่ในในภาคใต้นะครับแล้วก็จะต้องครอบคลุมไปทุกบริบทนะในทุกระดับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของส่วนท้องถิ่นด้วย เทศบาล อบจ แล้วก็รวมทั้งอบตเราจริงๆเราทำเราเกือบจะมีความร่วมมือทุกระดับแล้วล่ะแต่มันยังไม่เข้มแข็งและมากพอและก็ต่อเนื่อง ซึ่งอันนี้ก็ได้คุยกับหลายๆฝ่ายเบื้องต้นแล้วล่ะครับว่าคงจะต้องมา ทำเรื่องนี้ให้เป็นเรื่องเป็นราว เป็นจริงเป็นจังแล้วก็ต่อเนื่องนะครับเพื่อที่จะที่จะช่วยกันพัฒนาสิ่งเหล่านี้พัฒนาภาคใต้ของเราเนี่ยให้มีการเจริญเติบโตด้วยการใช้นวัตกรรมนะครับคือคือคือเอาความเข้มแข็งเอาความพร้อมของแต่ละภาคส่วนเนี่ยมามาเสริมมาเพิ่มกันมันก็จะได้ได้เป็นก็เรียกว่าเกิดประโยชน์กับ ทุกฝ่ายนั่นเองประมาณนี้นะครับก็ก็วันนี้ก็คงชวนคุยประมาณนี้เพราะว่าจริงๆแต่ช่วงนี้ผมก็จะพยายามให้ความสำคัญกับเครือข่ายในทุกระดับเลยก็เดี๋ยวในระดับของพื้นที่เองคิดว่าวันก่อนได้รับข้อเสนอแนะดีๆจากพี่ๆน้องๆหลายคนเดี๋ยวเราคงจะได้เจอกันบ่อยได้เจอกันเร็วนะครับก่อนหน้านี้ก็ต้องยอมรับว่าจริงๆก็เป็นความตั้งใจที่อยากจะมีความร่วมมืออยู่แล้วครับแต่ด้วยสถานการณ์ที่อาจจะไม่ค่อยจะเอื้ออำนวยและจะด้วยอาจจะขาดการวางแผนที่ดีนะครับหลังจากนี้ไปก็คิดว่าอันนี้ก็จะเป็นภารกิจหนึ่งที่ผมคงจะต้องไปร่วมมือกับชุมชนร่วมมือกับเครือข่ายในท้องถิ่นร่วมมือกับเครือข่ายในจังหวัดในภูมิภาคแล้วก็จากส่วนกลางนะครับและที่ผมยังไม่พูดถึงเลยตอนนี้ คือเครือข่ายต่างประเทศซึ่งก็คิดว่าส่วนอันนี้เราก็คงพยายามที่จะมีความร่วมมือกับต่างประเทศในหลายเรื่องเหมือนกันเพื่อที่จะให้ผลงานวิจัยผลงานของผู้ประกอบการของเราเนี่ยไปสู่ตลาดโลกนะครับหรือไม่ก็เชื่อมโยงผู้ประกอบการภายนอกไม่ใช่เราคงไม่ได้บ่มเพาะพัฒนาหรือ ยกระดับเทคโนโลยีเฉพาะคนที่ที่ในประเทศเท่านั้นนะครับตอนนี้เราก็แผนที่จะรับจากมาเลเซียซึ่งเข้าใจว่าอีกไม่กี่วันเนี่ยเราจะมีผู้ประกอบการส่วนหนึ่งที่สนใจที่จะมาใช้บริการของวิทยาศาสตร์จากมาเลเซียก็น่าจะได้มาคุยกันนะครับก็ก็เป็นเรื่องที่ดีเป็นแนวโน้มที่ดีทางนั้นนะครับผมก็ดีใจทุกครั้งนะครับที่ใครอยากจะมาใช้บริการของมหาลัยของวิทยาศาสตร์นะครับก็ก็โอเคนะครับ ก็แป๊บเดียวนะครับวันนี้ผมอาจจะเริ่มช้าไปนิดนึงครับก็เลยทำให้นี่ก็ใกล้จะหมดเวลาแล้วถือโอกาสสุดท้ายนะครับโฆษณาประชาสัมพันธ์นิดหนึ่งแล้วกันนะครับยังย้ำกันอยู่นะครับเรื่องของของของม้านิลมังกรนะครับเรารับสมัครจนถึงที่สามสิบเอ็ด สามสิบเอ็ดพฤษภาคมนะครับแต่ว่าอย่างไรก็ตามเนี่ยเราจะมีกิจกรรมที่อยากจะเชิญชวนทุกท่านมารับฟังมาเข้าร่วมกิจกรรมเพราะว่าตอนนี้เราจะรถโชว์แล้วกันนะรถโชว์ไปในจังหวัด ในภาคใต้นะครับเดี๋ยวนะโอเคนะฮะวันที่ยี่สิบห้านะครับ ทางทางทางทีมงานของ อุทยานวิทยาศาสตร์นะครับที่ดูแลโครงการม้านิลมังกรเข้าใจว่าจะมี N ทาง เอ็น ไอ เอ นะครับซึ่งเป็นซึ่งเป็น ก็เรียก ผู้รับผิดชอบหลักนะครับเป็นหน่วยงานหลักดีกว่าไม่ใช่หน่วยงานหลักเราทำด้วยกันนี่นะครับ จะไปที่มหาลัยวลัยลักษณ์นะครับอุทยานวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีมหาลัยวลัยลักษณ์นะครับช่วงบ่ายโมงครึ่งถึง สามโมงครึ่งนะสิบห้าสามศูนย์นะครับเชิญทุกท่านนะครับไปเจอกันพวกการที่สนใจอยากไปฟังรายละเอียดเป็นยังไงสมัครเลยวันนั้นนะครับไปที่มหาลัยวลัยลักษณ์ท่านอาจารย์นุกูและท่านอาจารย์อนุรักษ์รออยู่นะครับเดี๋ยวทางทีมทางมอเขาจะไปร่วมด้วยนะครับวันที่ยี่สิบหกพฤษภาคมนะครับ ที่มหาลัยทักษิณที่สำนักบ่มเพาะวิชาการเพื่อวิสาหกิจในชุมชนมหาลัยทักษิณท่านอาจารย์นุกูลกับท่านอาจารย์พลากรก็จะช่วยดูแลอยู่ตอนสิบโมงถึงเที่ยงนะครับตอนสายเมื่อกี้ที่วันละในตอนบ่ายนะครับ ถัดมาก็จะเป็นช่วงวันที่ยี่สิบหกเหมือนกันนะครับอันนี้ก็น่าจะคู่ขนานนะครับจะจัดที่มทรศรีวิชัยเวลาสามโมงเย็นบ่ายโมงบ่ายสามโมงสิบห้าศูนย์ศูนย์ถึงสิบเจ็ดศูนย์ศูนย์จัดสองที่พร้อมกันนะครับที่มทรศรีวิชัยสงขลาและก็ที่อุทยานวิทยาศาสตร์มอนะครับก็ขอเชิญชวนทุกท่านนะครับรีบสมัครเข้ามาเข้าร่วมโครงการม้านิลมังกรนะครับ เข้ามาท่านมีแต่ได้กลับได้ ท่านมามีแต่ยกระดับขึ้นไปเรื่อยๆนะครับไม่มีเสียนะครับก็อยากจะเชิญชวนด้วยตัวอีกครั้งหนึ่งด้วยกันนะครับ เรามีกิจกรรมอบรมนะครับวันที่เข้าใจว่าวันที่ยี่สิบหก เดี๋ยวนะครับอ๋อเดี๋ยวนะครับแป๊บเดียว มีเกี่ยวกับวันที่ยี่สิบห้าพฤษภาคมนะครับเมื่อวันก่อนผมพูดไปแล้วการเตรียมความพร้อมในการยกร่างมาตรฐานมกนะครับ ประชาสัมพันธ์ทีและกันนะครับออนซูมนะท่านไม่ต้องเดินทางมาก็มารับฟังกันได้นะครับ อันนี้ก็กิจกรรมวันที่ยี่สิบห้านะครับก็เชิญทุกท่านมามาร่วมกิจกรรมกันนะครับ ย้ำนิดหนึ่งครับตอนนี้วันนี้วิทยาศาสตร์เปิดให้ทุกท่านเข้ามาออกกำลังกาย มาใช้ประโยชน์ในพื้นที่ได้แล้วนะครับเมื่อวานก็เห็นหลายท่านก็มากันเยอะพอสมควรแล้วนะครับมาใช้กันให้เต็มพื้นที่นะครับจะมาถ่ายรูปอะไรต่างๆก็มาได้จะมาออกกำลังกายก็มาได้นะครับถีบจักรยานถีบได้นะครับพาพาอะไรมาครบคือว่าเป็นการเป็นการแบ่งปัน สิ่งที่เป็นประโยชน์คุณภาพชีวิตซึ่งกันและกันนะครับแต่ขอให้ช่วยกันดำเนินการระมัดระวังเรื่องการดูแลตัวเองตามมาตรการ ดี เอ็ม เอส ที ที นะครับขอให้ดำเนินการ นะครับแต่เวลาเปิดตั้งแต่ห้าโมงห้าโมงเช้าถึงหนึ่งทุ่มนะครับก็แจ้งอีกครั้งแล้วกันนะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้ก็มีหลายท่านถามถึงว่าเมื่อไหร่จะเปิดตอนนี้เปิดแล้วนะครับเปิดแล้วนะก็มามาใช้บริการกันได้นะครับอันนี้ก็เป็นส่วนที่ประชาสัมพันธ์นะผมจะปิดท้ายที่จะนะครับขอเวลาอีกสักนิดหนึ่งนะครับก็คือเรื่องของ เกี่ยวข้องกับนวัตกรรม นวัตกรรม ออกใหม่นะพร้อมใช้ออกใหม่นะครับเป็นเรื่องของกรรมวิธีการผลิตแผ่นปิดกั้นกระดูกชนิดสลายตัวได้ที่ผลิตจากโพลิเมอร์นะครับอันนี้ก็เป็นอันหนึ่งที่ที่เราวิจัยขึ้นมาเพราะในนี้ก็จะจะเป็นเขาเรียกว่าเป็นเรื่องของหมอฟันแหละว่าเถอะนะครับเพราะฉะนั้นถ้าใครสนใจกับวิธีการผลิตแผ่นกั้นปิดกระดูกชนิดสลายได้ที่ผลิตจากโพลิเมอร์ก็ ประสานงานติดต่อมาได้ที่คุณพิรดา สัตยากูลนะครับที่ศูนย์ ทรัพย์สินทางปัญญานะครับอุทยานวิทยาศาสตร์นะครับได้เลยนะครับ ก็อันนี้ก็เป็นอันอันหนึ่งที่ที่คิดว่า น่าจะเป็นประโยชน์กับ กับกับเขาเรียกว่าทางสุขภาพอนามัยนะที่จะช่วยทำให้ เขาเรียกว่าทดแทนการนำเข้าด้วยนะครับแม้เราก็ต้อง วันนี้เรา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 ต้อง ต้องนำเข้าวัสดุ หลักในการรักษาจากประเทศซึ่งมีราคาแพงมากครับและจะช่วยทดทดแทนการนำเข้านะครับอันนี้ก็เหมือนกันว่าเพราะว่าการสูญเสียฟันเนี่ยเขาบอกผู้สูงอายุเนี่ยจะส่งผลให้การสูญเสียกระดูกบริเวณขากรรไกรนะครับเพราะฉะนั้นการเสริมพวกนี้ก็ต้องใช้หลักการชักนำให้กระดูกคืนสภาพก็คือการใส่วัสดุทดแทนกระดูกลงไปในรอยการสูญเสียกระดูกและปิดด้วยแผ่นกั้นที่ผมว่านะครับนี่เพียงแต่ว่าแผ่นกั้นที่ว่าเนี่ยปิดกระดูกเพื่อทำหน้าที่คงรูปร่างของวัสดุดังกล่าวนะครับป้องกันกระบวนการสร้างกระดูกใหม่นะครับเพราะนี้ไม่ให้ถูกไม่ให้ถูกรบกวนคือป้องกันแม้นมันแม้นถ้าเกิดไม่มีแผ่นกั้นเนี่ยกระบวนการสร้างกระดูกใหม่ก็จะถูกรบกวนนะครับประมาณนี้ซึ่งซึ่งวัสดุที่เราใช้ในการปิดกั้นเนี่ยจะต้องนำเข้ามานะเพราะตรงนี้ผมถือว่านอกจากจะช่วย เพิ่มมูลค่าในทางธุรกิจแล้ว ยังเป็นการทดแทนลดการนำเข้าให้กับประเทศได้ด้วยนะครับ
เป็นอย่างไรบ้างครับสำหรับเนื้อหาในวันนี้เรียกได้ว่าเครือข่ายพันธมิตรหลักของอุทยานศาสตร์มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์นะครับสามารถที่จะช่วยเหลือผู้ประกอบการนะครับรวมถึงการพัฒนาองค์กรต่างๆได้เป็นอย่างดีทีเดียวนะครับ และพบกันใหม่โอกาสหน้ากับรายการ Sci Park Direct ตรงชัดครบทุกประเด็นเกี่ยวกับอุทยานศาสตร์มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ครั้งต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
เข้าร่วมชุมชนวิชาการได้ทุกเมื่อที่คุณต้องการ ที่วิทยุ มอ.หาดใหญ่ FM88 PSUBroadcast